บ้านสวนมาช่า วัฒนพานิชตัดไม่ขาดยังไปเจออดีตรักพระเอก หนึ่งในนักร้องและนักแสดงสาวที่ใครหลายคนชื่นชอบมากนั่นก็คือมาช่า วัฒนพานิชค่ะ ปัจจุบันอายุ 52 ปี เกิดเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม ปี พ.ศ. 2513 เดิมเคยใช้ชื่อในการแสดงภาพยนตร์ว่าพิมพ์วัฒนพานิชเป็นนักร้องนักแต่งเพลง นักแสดงและนางแบบที่ได้รับการยกย่องว่าสวยที่สุดคนหนึ่งในวงการบันเทิงเมืองไทย ด้วยประสบการณ์ที่โชกโชนทางด้านการแสดงถ่ายแบบจนถึงงานเพลงที่เธอรักและตั้งใจ ผลงานที่ผ่านมาเป็นเครื่องยืนยันความสำเร็จของเธอได้เป็นอย่างดี ด้านชีวิตรักมาช่าจดทะเบียนสมรสกับอำพล ลำพูน นักร้องวงไมโครเวฟเมื่อช่วงปี พ.ศ. 2531 หลังห่างหายจากวงการบันเทิงระยะหนึ่ง ทั้งสองมีบุตรชายหนึ่งคนคือกายนวพล ลำพูน ต่อมาได้แยกทางกันในปี พ.ศ. 2540 หลังครองตนเป็นโสดหลายปี มาช่าได้คบหากับอาทิตย์นานา และกฤษศรีภูมิเศรษฐ์แต่เลิกลากันไปในเวลาต่อมา และต้องบอกเลยว่าถึงแม้ปัจจุบันทางด้านมาช่าอายุ 52 ปีแล้ว แต่ต้องบอกเลยค่ะว่าเจ้าตัวนั้นยังคงสวยไม่ส่าง หลังครองตัวเป็นโสดมาตั้งแต่เลิกกับอดีตสามี อีกทั้งต้องบอกเลยว่าจะสวยเป๊ะขนาดไหนนั้นไปรับชมกันเลยค่ะและในวันนี้เราจะพาทุกคนมาเปิดบ้านสวนของมาช่าด้วย ที่จะบอกเลยว่าร่มรื่นน่าอยู่มากค่ะ แถมก่อนหน้านี้เรียกว่านานๆจะได้เห็นโมเมนต์แบบนี้จริงๆ เมื่อร็อกเกอร์ดังหนุ่ยอำพล ลำพูน ตำนานร็อกเกอร์มือขวาวงไมโคร ได้โพสต์ภาพสุดอบอุ่นของอดีตคนรักอย่างมาช่า วัฒนพานิชกับลูกชายกายชยทัศน์วัฒนพานิชและคุณย่าดูมีความสุขมากๆ เห็นได้จากใบหน้าที่เปื้อนยิ้มของทุกคนในภาพ มาพร้อมแคปชั่นมุ้งมิ้งน่ารัก จุ๊บจุ๊บจุ๊บพร้อมทั้งอีโมจิหัวใจ ท่ามกลางความเห็นจากแฟนๆที่ต่างชื่นชมนับร้อยข้อความ อาทิอบอุ่นและน่ารักมากๆนะคะพี่หนุ่ย สบายดีนะคะ กรี๊ดเลยค่ะภาพนี้ คุณแม่ยังสวยเสมอเลยค่ะพี่หนุ่ย ขอให้คุณแม่และทุกคนแข็งแรงนะคะ ขอภาพพ่อหนุ่ยโดยสิครับ คุณย่าดูแข็งแรง แม่ชาสวยเกินเหตุมาก ใดๆดีใจที่ได้เห็นหน้าน้องกาย เหมือนน้องลืมไปแล้วว่าลงตัวอย่างไปเมื่อ 2 ปีที่แล้ว กดซับช่องรอจนหลานขึ้นมัธยมแล้วนะ เป็นต้น ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยสยามนิวส์และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ